สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเรื่องของเส้นขนาน โดยเรามีหัวข้อที่ว่าทำไมเส้นตรงที่ขนานกันต้องมีความชันเท่ากัน จากทฤษฎีบทนะคะบอกว่าเส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกับแกน y จะขนานกันก็ต่อเมื่อความชันของเส้นตรงทั้งสองเท่ากัน เราไปเริ่มพิสูจน์ที่ขาไปกันก่อนเลยนะคะ ก็คือ เราให้ L1 และ L2 เป็นเส้นตรงที่ไม่ขนานกับแกน y และมีความชันเท่ากับ m1 และ m2 ตามลำดับ ก็คือ L1 มีความชันเท่ากับ m1 L2 มีความชันเท่ากับ m2 ถ้า L1 ขนานกับ L2 ก็คือเส้นตรง2เส้นเนี่ยขนานกัน แล้วเราก็จะได้ m1 เท่ากับ m2 L เท่ากับ m2 ซึ่งแสดงได้ดังนี้ในกรณีที่1นะคะก็คือ เส้นตรง L1 เนี่ยขนานกับแกน x แล้วก็จะได้ว่า L2 ก็ขนานกับแกน x ด้วย แล้วก็เนื่องจากเส้นตรงที่ขนานกับแกน x จะมีความชันเท่ากับ0เพราะมันเป็นแบบราบไปในแนวนอนเลย มันก็เลยมีความชันเท่ากับ0ดังนั้น m1 ก็จะเท่ากับ m2 ซึ่ง m1 ก็จะเป็น0และ m2 ก็จะเท่ากับ0นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ในกรณีที่2ก็คือ L1 ไม่ขนานกับแกน x จะได้ว่า L2 ก็ไม่ขนานกับแกน x เช่นกันค่ะ แล้วเราก็ให้ L1 ตัดกับแกน x ที่จุด P1 ก็คือจะเป็น x1 แล้วก็0และให้ L2 ตัด x ที่จุด P2 ก็คือ x2 แล้วก็0นั่นเองค่ะ ให้ L1 ตัดแกน x ที่จุด P1 ก็คือ x 1 0 และ L2 ตัดแกน x ที่จุด P2 ก็คือ x 2 0แล้วเราก็ให้ Q ก็คือ x 3แล้วก็0เนี่ยเป็นจุดบนแกน x ที่ไม่ใช่จุด p 1แล้วก็จุด p 2ก็คือให้เป็นจุดนี้ ให้ x เอ้ยให้ Q ก็คือ x 3 0เป็นจุดบน x จากจุด Q ลากเส้นตั้งฉากกับแกน x ก็คือเส้นนี้ ไปตัดกับเส้นตรง x 1 x 2ก็คือตัดกับนี้ใช่ไหมมันก็เลยเป็นเส้นนี้ขึ้นมา มันก็เกิดจุด r 1แล้วก็จุด r 2นั่นเอง ตัดเส้นตรง L1 L2 ที่จุด R1 ก็คือจะเป็น x 3 y 1และ r 2ที่ x 3 y 2ก็คือจะเป็นรูปนี้นั่นเอง แล้วก็เนื่องจากจุด R1 ก็คือจุดนี้ แล้วก็จุด P1 อยู่บนเส้นตรง L1 ใช่ไหม ดังนั้นเดี๋ยวขอเขียนก่อนนะว่า จากรูป เนื่องจากจุด R1 และ P1 อยู่บนเส้นตรง L1 ดังนั้น ความชันของเส้นตรง L1 ก็คือ M1 นะ ก็จะเท่ากับ y 1ลบ0ส่วนด้วย x 3ลบ x 1ซึ่งมันก็คือ QR 1ลบด้วย QP 1นั่นเอง แล้วก็เนื่องจากจุด R2 ก็คือ x 3 y 2และ p 2ก็คือในกรณีที่เป็นเส้นอยู่บนเส้นตรง L2 ค่ะ x 2 0อยู่บนเส้นตรง L2 ดังนั้นเราก็จะได้ m 2คือ y 2ลบ0แล้วก็ x 3ลบ2ลบ x 2ซึ่งมันก็คือ QR 2ลบด้วย QP 2นั่นเองค่ะ ไม่ใช่ลบแล้วก็คือหารด้วยนั่นเองแล้วเราก็ไปพิจารณารูปสามเหลี่ยม P 1 Q R 1และรูปสามเหลี่ยม P 2 Q R 2ก็คือรูปสามเหลี่ยมนี้ แล้วก็รูปสามเหลี่ยมนี้นั่นเอง เนื่องจาก L1 เส้นตรง L1 กับ L2 ขนานกันค่ะ โดยมีแกน x แล้วก็ QR1 เป็นเส้นตัด ก็คือเส้นนี้ใช่ไหมตัด ดังนั้นเราก็ได้ว่ารูปสามเหลี่ยมสองรูปเนี่ยคล้ายกัน เนื่องจาก L1 ขนานกับ L2 โดยมีแกน x และส่วนของเส้นตรง QR1 เป็นเส้นตัด ดังนั้น รูปสามเหลี่ยม P1 QR1 คล้ายกับรูปสามเหลี่ยม P2 QR2 แล้วก็จะได้ว่า QR1 ส่วนด้วย QP1 จะเท่ากับ ไม่ขออภัยค่ะ QR1 ส่วนด้วย QR2 จะเท่ากับ QP1 ส่วนด้วย QP2 นั่นเอง หรือ ก็อย่างที่บอกตอนแรกค่ะ ก็คือ QR1 ส่วนด้วย QP1 จะเท่ากับ QR2 ส่วนด้วย QP2 นั่นก็คือ เห็นไหมว่า QR1 ส่วนด้วย QP1 มันก็คือ M1 ขออภัยค่ะ ตรงนี้เขียนผิด ที่ QR1 ส่วนด้วย QP1 ก็คือ M1 แล้วก็ QR2 ส่วนด้วย QP2 จะเป็น M2 แสดงว่า M1 เท่ากับ M2 นั่นเองค่ะ ค่ะ จากทั้งสองกรณีนะคะ ในขาไป ก็คือเราก็จะได้ว่าเส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกับแกน y ถ้าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันแล้วความชันจะย่อมเท่ากันค่ะ ต่อในทางกลับกันนะคะ เราก็สามารถแสดงให้เห็นได้ว่า ถ้าความชันของเส้นตรงสองเส้นเท่ากันแล้ว เส้นตรงทั้งสองจะขนานกัน เดี๋ยวเราไปดูขากลับกันนะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เรากำหนดให้เส้นตรง L1 และ L2 มีสมการเส้นตรงคือ y เท่ากับ m1 x บวก c1 แล้วก็ y เท่ากับ m2 x บวก c2 โดย m1 และ m2 ก็คือ m1 คือความชันของ L1 และ m2 คือความชันของ L2 แล้วก็ m1 เท่ากับ m2 แล้วเราต้องการพิสูจน์ว่า L1 ขนานกับ L2 นั่นเองค่ะ โดยจากนิยามของเส้นตรงที่ขนานกันนะคะ ก็คือเส้นตรงสองเส้นจะขนานกันเมื่อทั้งสองเส้นไม่มีจุดตัดกัน นั่นคือไม่มีจุดใดที่อยู่บนเส้นตรงทั้งสองเส้นพร้อมกันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพิจารณาจุดตัดของ L1 และ L2 กันค่ะ สมมุติว่า L1 และ L2 มีจุดตัดกันที่จุด x 0 y 0นะ ดังนั้น y 0จะเท่ากับ m 1 x 0บวก c 1และ y 0เท่ากับ m 2 x 0บวก c 2เนื่องจาก เราบอกว่าm 1เท่ากับ m 2ใช่ไหม เราก็จะได้ว่า m 1 x 0บวก c 1จะเท่ากับ m 2 x 0บวก c 2แล้วเราบอกว่า m 1เท่ากับ m 2เราก็จะได้ว่า m 1 x 0บวก c 1เท่ากับ m 1 x 0บวก c 2ทีเนี้ยสองตัวนี้มันเหมือนกันใช่ไหม เราก็จะเหลือแค่ c 1เท่ากับ c 2ในกรณีที่ c 1เท่ากับ c 2นั่นหมายความว่า L 1และ L 2อ่ะ เป็นเส้นตรงเดียวกัน ดังนั้น L 1จะขนานกับ L 2ถ้า c 1เท่ากับ c 2แล้ว นั่นคือ L 1และ L 2เป็นเส้นตรงเดียวกัน นั่นคือ ดังนั้น L 1ขนานกับ L 2แต่ถ้า c 1ไม่เท่ากับ c 2อ่ะ ก็คือหมายความว่า L 1กับ L 2ไม่มีจุดตัดกัน เนื่องจากความชันเท่ากัน แต่ค่าคงที่ต่างกัน L 1ขนานกับ L 2แต่ไม่ทับกัน ก็คือจะอยู่คนละตำแหน่งกันนั่นเองค่ะ ถ้า c 1ไม่เท่ากับ c 2นะ คือ L 1และ L 2ไม่มีจุดตัดกัน เนื่องจากความชันเท่ากัน แต่ค่าคงที่ต่างกัน นั่นก็คือ L1 ขนานกับ L2 แต่ไม่ทับกัน ค่ะก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการพิสูจน์ขาไปและขากลับของทฤษฎีบทที่ว่าเส้นตรงสองเส้นที่ไม่ขนานกับแกน y จะขนานกันก็ต่อเมื่อความชันของเส้นทั้งสองเท่ากัน ค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ